ริดสีดวงดากบ่ต้องผ่าบ่ต้องเปลืองตังสองสามมื้อหาย สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับบ่แม่นป่าคอนกรีตมันก็สิมีจังซี่ล่ะพี่น้องโอ้ย <laughs> สะออนอากาศนี่สดชื่นหายใจเต็มปอดริดสีดวงดากคนเป็นกันเยอะแล้วก็ทรมานนะสำหรับคนที่เป็นแล้วอาการที่ไอสาเหตุที่เฮ็ดให้มันเกิดริดสีดวงริดสีดวงทวารก็คือ คนที่มักบ่เข้าห้องน้ำปล่อยให้ท้องผูกขี้แน่นขี้แก่นขี้บ่ออกมันในเมื่อมันแน่นมันแข็งแล้วนะพี่น้องอุจจาระเฮาเนี่ยมันก็สิเกาะลำไส้ เกาะจองลงออกไปซอดผู้รู้อยู่พุ่นแหละ <laughs> ผุบผุบโพโพไอ้พวกนี้ถ้าเป็นแล้วนี่นั่งก็ลำบากย่างก็ยังลำบากเพราะว่ามันสิคอยแต่สิย่อยลงนั่นนะ <laughs> อันนี้รู้สึกว่าทรมานอีหลีนะครับมาผู้ใดเป็นบ่ต้องทรมานอีกต่อไปภูมิปัญญามาบอกแล้วภูมิปัญญาบ้านเฮาหาง่ายๆเฮ็ดง่ายๆหายอีหลีหายแน่นอนพร้อมนะ <laughs> อันนี้การันตีด้วยตัวอีสานบ่เจ้านะครับอันนี้แน่นอนอีหลีเกินร้อยเกินคาดบ่อยากเสียเงินบ่อยากพาบ่อยากเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นมารับความรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปหามาบักกูดหรือว่ามะกรูดนะครับนี่แหละมะกรูดซื่อๆธรรมดานี่แหละมะกรูดนะครับมะกรูดหามาแล้วบ่มะกรูดอ่ะ <laughs> อันนี้บ่ต้องไปถามถึงงานวิจัยนะ <laughs> บ่มีในสารระบบดอก <laughs> อยากหายเฮ็ดตามโลด ความจริงลงไปหลายคลิปแล้วนะพี่น้องแต่ว่าคอมเมนต์มันมาเยอะเหลือเกินอีสานบ่เจ้าไงจัดให้อีกทีนึงนะครับด้วยมะกรูดภูมิปัญญาบ้านเฮาหน่วยประมาณน้อยๆนะพี่น้องนะพอให้มันมียางไอ้มีน้ำอยู่ผิวมันเท่านั้นเองนะครับขอให้เป็นหน่วยน้อยๆแล้วเฮามาขึงขึงให้น้ำมันออกบ่ว่าสิขึงใส่กับเขียงใส่กับพื้นหยังก็แล้วแต่ <laughs> นะครับขอให้น้ำที่ผิวบักกูดนี่มันซึมออกอยู่น้ำน้ำลูกมันเท่านั้นเองบัดที่นี่ก็เอายัดเข้าหูดักนะครับอยากยัดให้เบิ่งเด้ <laughs> ยัดเข้าหูดักยัดไว้ประมาณจากสามถึงห้านาทีนะพี่น้องยัดแล้วเขานั่งทับนั่งนั่งทับไว้จังซั่นแหละนะครับถ้าเขาขึงแล้วน้ำมันก็สิออกเป็นเปียกนะเนี่ยพี่น้องนะเปียกนะ บัดที่นี่เขาก็เอาจังซี่แหละยัดเข้าหูก้น <laughs> หรือผู้ใดบ่มักตามวิธีแรกนะพี่น้องเขาเขากะเฉือนเอาเฉือนเอาที่ผิวมันนะพี่น้องนะเอาแต่ผิวมันนะครับ โดยประมาณจังซี่นะประมาณจังซี่นะครับ นี่เอาเปียกน้อยๆลบเหลี่ยมมันดีๆ <laughs> แล้วเขาก็บีบบีบให้มันมีน้ำมีน้ำนะให้น้ำมันออกมานะครับ ให้ให้น้ำมาอยู่ที่ผิวมันนะนะครับเกิดจังซี่เปียกนะเนี่ยพี่น้องมันน้ำมันออกมาเปียกนะครับมือนี่เปียกเลยนะครับแล้วกับ ห่อห่อนะพี่น้องห่อให้มันเป็นกลมๆนะครับจังซี่นะแล้วก็ยัดเข้าหูดากซื่อๆนั่นหรือผู้ใดว่าสองอย่างนั่นมันยากเกินไปเขาก็เฉือนเอาไอ้ผิวมันจังซี่นะพี่น้องนะ มาบีบใส่มือหรือบีบใส่หยังก็แล้วแต่นะครับขอให้มันเปียกๆเท่านั้นเองนี่มือมือเปียกนะครับแล้วเขาก็เอาไปแง่เขาหูก้นนะครับทาให้มันทั่วๆเท่านั้นเองจาก สองมือสามมือเท่านั้นแหละมิตรีลิสีดวงดากเจ้าอาการแรกๆของมันนะพี่น้องอันนี้สิมีผลบอกบอกเลยว่าเลือดสีออกแสบดากแล้วเลือดออกพร้อมนะพี่น้องอันนี้บ่ต้องไปวิตกกังวลนะครับเพราะว่าอันนี้คืออาการของมันเพราะว่าอันนี้ไป เฮ็ดปฏิกิริยาเอียงกะหัวริดสีดวงดากแล้วเฮ็ดจากสามสี่มือบ่เกินห้ามือเท่านั้นแหละนะครับอันริดสีดวงหัวริดสีดวงนี่ฟอยุบ มิดทิลีอยู่ในหูก้นเจ้าบุญ <laughs> เรื่องเก็บเรื่องแสบนี่กะทนเอาจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันนี้มันหายอีหลีถ้าทนบ่ได้ก็บ่ต้องไปเฮ็ดเลยไปพาเอารถไปเสียตังค์เอารถพวกเจ้า <laughs> อันนี้ขอให้ทนจากน้อยเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็หายนะครับอันนี้อีสานพระเจ้าบอกเลยว่า เกินร้อยภูมิปัญญาอันนี้บอกเลยว่าเห็นผลดีได้ผลเร็วกว่าแผนปัจจุบันนะครับ รู้แล้วบอกต่อได้บุญทางใจสวัสดีครับ